ไปดูคดีต่างๆกันหน่อย ที่ก็ต้องบอกว่าบุกจับไม่หมด
อา
เราคิดว่าคดีผับลับจินหลิงจบไปแล้ว
โอ้
คุณผู้ชมก็คิดว่าจะมีความเกรงกลัวกัน
ค่ะ
มียำความยำเกรงกันสักนิดหนึ่งปรากฏไปเจออีกแล้วคราวนี้ย้ายไปแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับคุณผู้ชม
หาแคไม่นะ เปลี่ยนที่มั่วสุมกันไปใหม่แล้วคุณผู้ชม
เออ เป็นสถานบันเทิงชื่อว่าไดมอนด์ เค ที วี อยู่ในเมรีอาบอบนวด
อืม
ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพ เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยนะครับสนที่กำลังกันไปตรวจค้นที่ผับนี้ที่คาราโอเกะแห่งนี้เจอนักเที่ยวชาวจีน สี่สิบแปด คนเป็นหญิง สิบแปด คนชาย สามสิบ คน เปิดห้องคาราโอเกะ ปาร์ตี้มั่วสุมเสพยาเสพติดของกลางยาเสพติดที่ยึดได้นะคุณบูชา
อืมมีอะไรบ้างคะ
มีทั้งโคเคนมีทั้งเคตามีนมีทั้งยาอีมีแฮปปี้วอเตอร์
โอ้โฮ อืม
แล้วมีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวนมากนะครับ
คือเรียกได้ว่ายาเสพติดทุกสถาบันรวมกันอยู่ที่เดียวคุณผู้ชม พันตำรวจเอกธีรศักดิ์จันทราพิพัฒน์นะคะ ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าดสกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าตำรวจเนี่ยใช้เวลาสืบสวนอยู่นานถึงสองสัปดาห์นะ แล้วก็ไปเจอว่าเนี่ยมันมีที่เนี่ยที่เป็นสถานบันเทิง มีการเปิดบริการคล้ายกับคดีผับจินหลิงถ้ายังจำได้ คือผับจินหลิงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เหมือนกันเลย แน่นอนว่า target คนที่เข้าไปก็คือคนจีนค่ะ ให้คนจีนเนี่ยมามั่วสุมมาเที่ยวมาเต้นมาเสพยา แล้วในนั้นเนี่ยมีการคือเรียกได้ว่ามี service ทุกอย่างค่าบริการแพงมาก ซึ่งผลจากการตรวจสอบเนี่ยทั้งสองที่นะแทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลย เพราะว่าค่าบริการที่เรียกเก็บเนี่ยสูงถึงกว่า หนึ่งแสน บาทต่อห้อง หนึ่งแสน บาท หากคุณจ่ายมาสามารถใช้บริการได้ หก ชั่วโมง สิ่งที่มีให้คือดีเจส่วนตัว มีเด็กเสิร์ฟประจำห้อง อยากได้อะไรเรียกมาเลยทันที แต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะคะ ซึ่งก็สามารถปาร์ตี้ไปยาวๆได้ตั้งแต่ช่วงค่ำถึงช่วงเช้า ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยววนเวียนเข้าออกแบบนี้ตลอดทั้งคืน จากการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายนักท่องเที่ยวนะคะ ชัดเจนคุณผู้ชมไม่ต้องสืบเลยนะคะก็มีการคุมตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีที่สน.มักกะสัน พร้อมจะมีการสืบสวนหาที่มาของยาเสพติด และตรวจการเดินทางของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ว่าเข้าไทยมาเนี่ยมาแบบถูกต้องหรือไม่ค่ะ
ก็มีรายงานข่าวผลการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับบอกว่าผับนี้เนี่ยเปิดให้บริการมาเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือน อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเชื่อมโยงกับผับจินหลิงไหม
อืม
ส่วนนักเที่ยวที่พบตัวในผับทั้งหมดตอนนี้ยังควบคุมตัวไว้ที่ผับนะครับกำลังรอประสานทางล่ามภาษามาช่วยสื่อสารและเดี๋ยวจะแยกแยะสัญชาติคาดว่าช่วงบ่ายถึงจะคุมตัวไปสอบปากคำได้นะครับ
ค่ะ